การโจมตีรุนแรงกว่าที่คิด ควบคุมพลังไม่ได้เลย ยิ่งโดนพลังคำสาปที่กำลังกัดกินแขนซ้าย จะบ้าตาย เลดี้ซิลคิเซียกำลังสู้อยู่ แต่ทักษะของอีกฝ่ายเหนือชั้นกว่ามาก แม้เลดี้จะมีฝีมือโดดเด่นแต่คงรับมือได้ยาก แค่การซุ่มโจมตีเมื่อครู่ก็ยังไม่อาจต้านทานได้ ประกายเพลิงแห่งเลสติ พลังที่ฆ่าทุกสิ่ง แม้กระทั่งผู้ครอบครอง ประกายเพลิงกำลังมอดดับ ความรู้สึกนี้มันคือ ให้ตาย อันตราย ประกายเพลิง ทนไว้ก่อนนะครับเลดี้ แย่ละสิ ขาไม่มีแรงแล้ว ร่างกายเป็นยังไงบ้างคะ ผมฟื้นตัวได้เพราะเลดี้เลยครับ งั้นเหรอคะ ช่างเขาเถอะครับ การที่มีคนมีฝีมือระดับนี้ทำงานอยู่ที่นี่ หมายความว่าเจ้าของสถานที่แห่งนี้คงไม่ธรรมดา เดี๋ยวนะ นั่นก็อีกเรื่อง ทำไมวันนี้สภาพร่างกายฉันมันรู้สึกไม่ปกติ รู้สึกเหมือนพลังมันกำลังปะทุ แย่ละสิ ดาบกลายเป็นน้ำแข็ง ต้องห้ามให้ท่านดยุกรู้ ดาบนั้นใช้ไม่ได้แล้วเหรอครับ ค่ะ มันทื่อหมดแล้วค่ะ คงต้องหาดาบเล่มใหม่ ลุกขึ้นสิครับ ขอบคุณค่ะ อะ นี่เป็นครั้งแรกหลังจากที่ฉันรับรู้ถึงพลังว่าร่างกายเป็นของตัวเอง ไม่อยากเชื่อว่ามันเป็นไปได้ กลับไปเป็นแบบเดิมแล้ว เลดี้ปกปิดพลังของตัวเองเหรอ ควบคุมได้ขนาดนี้ไม่แปลกที่จะไม่มีใครสังเกตเห็น คือว่า ปล่อยมือเถอะค่ะท่านดยุก อ๋อ พอดีว่าร่างกายผมมันยังฟื้นตัวไม่ดีเลยควบคุมไม่ค่อยได้นะครับ ไม่เป็นไรค่ะ ท่านดยุก มานาที่ฉันเหลืออยู่ไม่น่าพอที่จะใช้เปลี่ยนสภาพร่างกายได้ ไม่เป็นไรครับ ผมก็ต้องผนึกเจ้านี่ไว้ถ้าเป็นไปได้ ก็ไม่อยากจะใช้มานาเหมือนกันครับ ถ้างั้นก็รีบไปกันดีกว่าค่ะ ใกล้ถึงแล้วครับ แค่เดินไปตรงหัวมุมนั้น เลดี้ เลดี้ หนาว หิว เจ็บจัง ทำไมยังไม่มานะ หรือว่าเขาจะหนีไปเพราะคำสาปเหมือนกันเหรอ อรุณสวัสดิ์ค่ะท่านบุตรีตื่นแล้วเหรอคะ นี่ฉันอยู่ที่ไหนอะ ท่านบุตรีไม่ทราบหรือคะ ที่นี่คือคฤหาสน์ท่านดยุคเลสตีค่ะ หา อ้าวอะไรกันยังไม่ตายเหรอ ผิดหวังเหรอครับ ที่ผมยังไม่ตาย ไหนล่ะสร้อยคอ รู้อยู่แล้วใช่ไหมครับว่ามันเป็นของปลอม ก็พอเดาได้นายก็มองออกไม่ใช่หรือไง เอานี่ยากับเอกสารเกี่ยวกับสัตว์ประหลาดตามที่สัญญา ที่ลานประมูลมีสัตว์อสูรปลอมด้วยครับ คงเป็นฝีมือของเหล่าผู้บูชาเวทต้องห้าม ผมใช้พลังทั้งหมดจัดการกับสัตว์อสูรปลอม และต่อสู้กับทหารยามจนเกือบไม่รอด โชคดีที่บุตรีไซคีมาช่วยเอาไว้ ไม่งั้นผมคงตายไปแล้ว เอ๋ บุตรี นายพาเด็กคนนั้นไปด้วยเหรอ ผมนึกอยู่แล้วว่าคุณต้องตกใจ นี่คงจะเกี่ยวข้องกับคดีเลิศและเวทต้องห้ามสินะครับ เรื่องนั้นนายไม่ต้อง ลีอา ไม่สิ เอลเลียฮิลเลส ผมขอถามในฐานะดยุคที่ปกครองเลสติแห่งทางเหนือ ผู้ครอบครองประกายเพลิงที่ไม่มีวันดับมอด บุตรีดยุคไซคีซิคิเซียกับเลิศ บุตรสาวของน้องคุณ พอได้แล้ว อย่ามาอวดดีให้มาก เด็กคนนั้นไม่ได้เกี่ยวอะไรกับฉัน ถ้างั้นทำไมตอนนั้นถึงได้ ฉันแค่ประหลาดใจเท่านั้น เหตุผลแค่นั้นแหละ เพราะงั้นก็ออกไปได้แล้วถ้าไม่อยากตาย ยั่วโมโหมากไปก็คงไม่ดี ถ้างั้นไว้เจอกันใหม่ครับ ผลึกแข็งนับอนันต์ พลังที่มีเพียงซิลคิเซียที่สามารถครอบครองได้ ทั้งความประทับใจของลีอาที่มีแก่ไซคี กระทั่งความรู้สึกต่อต้านที่เธอแสดงออกมาเมื่อครู่ ไซคีซิลคิเซียไม่ใช่บุตรีตัวปลอม เธอคือตัวจริง ยังไม่ต้องสงสัย กลับมาแล้วหรอครับนายท่าน บุตรีไซคีล่ะ ผมกำลังจะไปแจ้งท่านอยู่พอดี ท่านบุตรีบอกว่าจะรีบกลับทันที ท่านดยุคเลสติ เลดี้ ดีขึ้นหรือยังครับ ผมตกใจมากนะครับที่จู่ๆท่านก็หมดสติไปทั้งๆที่ไม่มีแผลใหญ่ ยังค่ะ ยังไม่ดี ตอนแรกตั้งใจจะแกล้งทำเป็นหายแล้ว แต่เมื่อครู่กลับรู้สึกเวียนหัวขึ้นมา ทำไมกันนะ ฉันไม่เคยใช้พลังมานาจนร่างกายส่งผลแบบนี้นี่นา ฉันต้องกลับบ้านค่ะช่วยผมส่งจดหมายไปที่บ้านเลดี้แล้วครับ เพราะงั้นไม่ต้องกังวลนะครับ พักต่ออีกสักหน่อยก่อนเถอะครับ ส่งจดหมายแล้ว ถ้างั้น ไอเดน ผ่านไปตั้ง1วันแล้วไอเดนคงจะไม่ได้รออยู่ที่เดิมก็จริง แต่หากท่านดยุกส่งจดหมายไปถึงที่บ้านก็เท่ากับยอมรับว่าไอเดนไม่ได้ทำหน้าที่อารักขาฉันตามคำสั่ง ไม่ค่ะ ฉันต้องกลับค่ะ ขอยืมรถม้าหน่อยได้ไหมคะ สภาพร่างกายของเลดี้ตอนนี้ผมว่าพักก่อน หากท่านดยุกไม่ให้ฉันยืมรถม้า ฉันออกไปนั่งรถรับจ้างก็ได้ค่ะ ฉันมีงานด่วนต้องไปจัดการ พูดอะไรไป เธอคงไม่ฟังแน่จังหวะนี้ รับทราบครับ แต่ในเมื่อเลดี้ยังไม่หายป่วย คงปล่อยให้ไปคนเดียวไม่ได้ ผมจะไปส่งนะครับ แค่ให้ฉันยืมรถม้าก็พอแล้วนะคะ ผมไม่ใช่คนที่จะส่งคู่หมั้นที่กำลังอ่อนแอเพราะผมนั่งรถม้ากลับบ้านคนเดียวหรอกนะครับ ฉันไม่ได้หมายความแบบนั้นค่ะ อีกอย่างที่ฉันหมดสติไปก็เป็นเรื่องปกติค่ะ ฉันมีอาการแบบนี้อยู่บ่อยๆ ไม่ใช่เพราะท่านดยุกหรอก มีโรคประจำตัวอยู่หรอครับ ค่ะ ก็ทำนองนั้น บนหน้าแปะป้ายคำว่าไม่สบายใจตัวเบ้อเริ่ม อีกอย่างเรื่องพลังของเธอมันกวนใจฉันไม่หยุด อยากจับตาดูอีกสักพักไม่ใช่แค่เพราะสัญญาบ้าๆนั่น แล้วทำไมฉันต้องคิดมากเรื่องเธอขนาดนี้ด้วย ที่เลดี้ช่วยผมเพราะต้องการจะถอดแหวนหมั้น ทำไมกันเหรอครับ ทำไมท่านดยุกถึงอยากทราบเหรอคะ แค่อยากรู้เฉยๆครับ ผมก็แค่ถาม เผื่อว่าจะช่วยอะไรได้นะครับ ตอนที่อยู่ในลานประมูลเลดี้ช่วยผมไว้ตั้งเยอะ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ แค่ดูแลระหว่างที่ฉันไม่ได้สติก็ขอบคุณมากแล้วค่ะ ใบหน้าแสดงออกชัดเจนเลยฮะว่าไม่ไว้ใจ ถึงแล้วครับ เชิญครับ นี่ เธอเป็นบ้าเหรอ มีสมองหรือเปล่า ใครใช้ให้ไปค้างนอกบ้านตามอำเภอใจฮะ รู้ไหมว่าท่านพ่อโกรธแค่ไหนอ่ะ ทำไมเหรอ เพราะท่านพี่กลับมาเธอเลยกระวนกระวายสินะ จะโดนเฉดหัวออกจากตระกูลเลยรีบแจ้นไปหาผู้ชายไม่ลืมหูลืมตา ปล่อยนะ ฉันไม่รู้จริงๆว่าทำไมท่านพ่อถึงยังปล่อยคนอย่างเธอให้ลอยหน้าลอยตาอยู่ได้ ฉันอยากจะโยนขยะไร้ประโยชน์อย่างเธอลงไปทิ้งกลางถนนเลย อ้า ทนฟังไม่ไหวจริงๆ ทำไมคำพูดคำจาร้ายกาจแบบนี้ ท่านดยุก ปล่อยนะครับ กล้าโวยวายใส่เธอขณะอยู่ในสวนที่มีคนเดินพลุกพล่านที่ไม่ใช่ห้องส่วนตัว ทั้งยังกล้าแตะต้องร่างกายเธอโดยไม่กลัวสายตาของผู้รับใช้ ปล่อยเขาเถอะค่ะท่านดยุก นี่ไม่ใช่เรื่องที่ท่านดยุกจะเข้ามาแทรกแซงได้ ฉันไม่ควรก่อปัญหาไปมากกว่านี้ ขณะที่ยังไม่รู้ว่าไอเดนเป็นยังไงบ้าง ผมจะแจ้งเรื่องนี้กับท่านพ่อแน่ ฉันก็มีเรื่องอยากจะเรียนท่านดยุคเหมือนกัน ว่าท่านชายลำดับสองของซิลคิเซีย ได้รับการสั่งสอนมายังไง ถึงได้แสดงท่าทางหยาบคายกับคนป่วยได้ขนาดนี้ <laughs> ป่วยเหรอครับ ใครกันเหรอครับ เธอเหรอ <laughs> ป่วยอีกแล้วเหรอ รอบนี้กล้าแกล้งป่วยต่อหน้าท่านดยุคเลยฮะ ท่านดยุคคิดว่าเธอชอบทำท่าเหมือนป่วยแค่ครั้งสองครั้งหรือยังไงกันครับ เธอก็แค่ทำเป็นร้องโอดโอยป่วยการเมืองเท่านั้นแหละ หมอบอกแบบนั้นเหรอครับ ป่วยการเมือง <laughs> แค่นี้ยังต้องเรียกหมอเลยเหรอครับ แค่เห็นก็รู้แล้วว่าเป็นละคร อย่าบอกนะครับว่าท่านดยุคหลงกลเธอ เธอก็แค่อยากเรียกร้องความสนใจจากท่านเท่านั้นเอง ผมเห็นจนชินตาแล้ว ท่านชายเป็นเพียงบุตรชายลำดับที่สองของตระกูลดยุค ไม่ใช่ผู้นำหรือแม้แต่ทายาทที่จะสืบทอดตระกูล ไม่น่าจะมีค่าพอให้เธอต้องเล่นละครเรียกร้องความสนใจนะครับ ว่าไงนะ เสียงอะไร เอะอะโวยวาย ท่านดยุคเลสตีเองเหรอครับ ท่านพี่ ท่านดยุคบีบแขนผมแรงมากเลย ผมไม่คิดเลยว่าท่านดยุคจะทำตัวเป็นอันธพาลแบบนี้ <laughs> อันธพาลเหรอ ขอบคุณที่ชมนะครับ ฟังรื่นหูกว่าหมาบ้าเป็นไหนๆ ถ้าหมดธุระแล้วก็เชิญกลับไปได้แล้วครับ ไซคี เธอตามฉันมา ท่านพ่อรออยู่ ไอเดนล่ะคะ เพราะรู้สึกไม่ค่อยสบายเลยเพิ่งสังเกต ไม่รู้ว่าเพราะอะไร แต่ฉันคิดว่า ตอนนี้ด้านในคฤหาสน์คงเต็มไปด้วยทหาร ในอดีตไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้ ไม่รู้เหตุผลหรอกนะ แต่ในกรณีที่เลวร้ายที่สุด ถ้าฉันเข้าไปทั้งอย่างนี้ คงไม่อาจออกมาได้อีกเลย เธอเองก็คงสังเกตเห็น เข้าไปคุยในข้างในกันเถอะ บอกมาก่อนค่ะว่าไอเดนอยู่ไหน การที่ฉันไปที่ลานประมูลอาจทำให้ไอเดนต้องได้รับโทษ ท่านดยุคกลับไปก่อนสิครับ ตอนแรกผมก็ว่าจะกลับ ไปไปมามาชักรู้สึกสนุกขึ้นมาแล้วสิ นี่เป็นเรื่องในครอบครัว <laughs> และเป็นเรื่องของคู่หมั้นแสนรักของผม ก่อนที่เธอจะเป็นคู่หมั้นของท่านดยุค เธอคือซิลคิเซียครับ แหม พูดเยอะจังนะครับ เลิกไล่ผมแล้วก็บอกมาสักทีเถอะครับ ผมชักอยากจะรู้แล้วสิว่ามีเรื่องอะไรกันที่ผมไม่ควรฟัง จะว่าไปแล้วไอเดนคือใครเหรอครับ เขาเป็นทหารของตระกูลที่มาอารักขาฉันเมื่อวานค่ะ แค่เรื่องของทหารคนหนึ่งต้องทำให้ใหญ่โตถึงขั้นเป็นเรื่องของครอบครัวเลยเหรอครับ หรือว่าเลดี้นอกใจผม ไม่ใช่แบบนั้นแน่นอนค่ะ งั้นก็แปลว่าเขาคงสร้างเรื่องอะไรที่น่าทึ่งนะสิครับ เพราะทายาทแห่งซิลคิเซีย คงไม่อ้างชื่อตระกูลต่อหน้าผมที่เป็นคู่หมั้นของบุตรีซิลคิเซีย ด้วยแค่เรื่องไม่เป็นเรื่องหรอกใช่ไหมครับ ทั้งที่ก่อนหน้านี้เขาไม่เคยสนใจไซคี หรือเขาตั้งใจจะจับผิดในนามของตระกูล ถ้าให้กลับไปตอนนี้ แล้วต่อไปเขารู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่ ในอนาคตก็อาจจะใช้เป็นข้ออ้างได้ ไอเดนถูกส่งตัวไปที่ตระกูลแล้ว ไม่จำเป็นต้องเลี้ยงทหารที่ขัดคำสั่งของเจ้านาย ต่อให้เขาจะเก่งแค่ไหนก็ตาม พอใจหรือยัง ถ้างั้นก็เข้าไปได้แล้ว ท่านพ่อรออยู่ ไม่ค่ะ ฉันจะไม่เข้าไป ว่าไงนะ ฉันตั้งใจจะพูดเรื่องนี้อยู่แล้ว ว่าฉันได้ทำหน้าที่แทนลิเลียนเรียบร้อยทั้งหมดแล้วค่ะ บทบาทเดียวของฉันที่ยังเหลืออยู่ตอนนี้ คือการเป็นคู่หมั้นคู่หมายของท่านดยุก แต่ทุกคนก็ทราบดีว่ามันเป็นเพียงการหมั้นแค่ในนาม เพราะงั้นตอนนี้จึงไม่มีเหตุผลที่ฉันจะต้องอยู่บ้านหลังนี้อีกต่อไปแล้ว ไซคี อย่างไรก็ตาม ในเมื่อพวกท่านอุตส่าห์เลี้ยงดูฉันมาจนถึงตอนนี้ ฉันจะตอบแทนให้ดีที่สุดค่ะ ในฐานะคู่หมั้นของท่านดยุก จนกระทั่งสัตว์ประหลาดในดินแดนของเลสติจะถูกกำจัดจนหมด แต่ฉันจะไม่อยู่ที่นี่อีกแล้วค่ะ เธอคิดว่าตัวเองจะสามารถทำอะไรได้ตามใจชอบขนาดนั้นเลยเหรอ เธอไม่ใช่เด็กนะครับ บรรลุนิติภาวะแล้วด้วย การที่เธอไปอาศัยอยู่ที่อื่น มันจะเป็นปัญหายังไงเหรอครับ เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับท่านดยุคครับ นี่เป็นเรื่องคู่หมั้นของผมจะไม่เกี่ยวได้ยังไง ท่านมาสนใจไซคีตั้งแต่เมื่อไหร่ จากนี้ไปผมจะดูแลเธอให้ดีทดแทนที่ผ่านมา จะว่าไปดูเหมือนว่าทหารของซิลคิเซียจะมาอยู่ในคฤหาสน์กันหมดเลยสินะครับ เก็บของดีอะไรไว้ข้างในหรือเปล่านะ มีกี่คนเหรอครับเนี่ย ผมเดาไม่ถูกเลย ขอบคุณที่ช่วยนะคะ ผมไม่ได้ทำอะไรเลยครับ ถ้าไม่มีท่านดยุกก็คงไม่สามารถเข้าไปเก็บของได้ค่ะ ผมแน่ใจว่าพวกเขาคงไม่ทำอะไรผมหรือว่าเลดี้หรอกครับ เดี๋ยวผมเข้าไปกับเลดี้เองครับ เข้าไปช่วยเลดี้ขนของออกมาไง จะให้เดินผ่านไปแบบนี้เฉยๆเลยเหรอวะ แล้วจะให้ทำยังไงเล่า นั่น ว่าแต่คนที่ชื่อไอเดนเป็นคนสำคัญกับเลดี้ไหมครับ คะ ผมเห็นว่าเลดี้ถามถึงเขานะครับ เปล่าหรอกค่ะ ก็แค่ เมื่อวานเขาเป็นคนอาสามาคอยอารักขาฉัน แต่ฉันดันไม่ได้กลับไปตามที่กำหนด เพราะแบบนี้เอง ผมเห็นว่าจู่ๆเลดี้ก็ประกาศว่าจะออกจากบ้าน ผมเลยคิดว่าเขาอาจจะเป็นคนรัก คะ ไม่ใช่นะคะ ฉันตั้งใจจะออกจากบ้านอยู่แล้ว ขอบคุณจริงๆค่ะที่มาส่งให้ฉันลงแถวนี้ก็ได้ค่ะ แล้วจะไปไหนต่อเหรอครับ ยังไม่ได้คิดไว้หรอกค่ะ แต่คงพักอยู่โรงแรมในเมืองสักพัก ถ้าพักที่โรงแรมในเมืองยังไงตระกูลซิลคิเซียต้องหาเลดี้เจอแน่ครับ ดูจากสถานการณ์ก่อนหน้าพวกเขาคงทำทุกวิธีเพื่อพาเลดี้กลับไปอีกแน่ เรื่องนั้น ถ้าเลดี้ไม่ติดอะไร มาอยู่คฤหาสน์เลสติก่อนไหมครับ